วันนี้เรามาทำมะเขือยาวชุบไข่ทอดไว้จิ้มกับน้ำพริกกะปิกันนะคะ นี่ สีสันสวยงาม วันนี้ทอดมะเขือ 2 ลูกครึ่ง ไข่ 3 ใบ มาชุบไข่ทอดไว้จิ้มกับน้ำพริกกะปิ อร่อยอร่อยแซ่บแซ่บเดี๋ยวเราจะทำน้ำพริกกะปิทีหลังเราเตรียมผักไว้ก่อน ใช้เวลาทอดไม่นานค่ะ ประมาณ 3 นาทีก็สุกค่ะ นี่ หน้าตาก็จะประมาณนี้ สวยงาม สุกมันก็จะนิ่มๆหวานๆมะเขือยาวหวานอยู่แล้วค่ะ เขาจะมีรสชาติหวานอยู่ในตัว จิ้มน้ำพริกกะปิอร่อย เอามาผัดก็อร่อยนะคะ ผัดใส่หมูสามชั้น ใส่หมูบดก็ได้ ใส่เต้าเจี้ยว แต่วันนี้เราจะมาทำน้ำพริกกะปิ เราก็เลยมาทอดไข่ ชุบไข่ทอด เหลืองสวยค่ะ น่ากินค่ะ ใช้เวลาทอดประมาณ 3 นาทีก็สุกค่ะ ไม่นาน ใช้เวลาไม่นาน การหั่นก็ไม่ต้องหั่นบางมากหนามากนะคะ หั่นประมาณนี้ค่ะ เนี่ย ประมาณอย่างเงี้ย เวลากินแล้วมันจะได้รสสัมผัสที่อร่อยพอดีพอดี หั่นบางมากก็ไม่อร่อยนะคะ ความหวานมันหายไป หั่นหนามากก็สุกยากไม่สวย กินไม่อร่อย ต้องหั่นชิ้นกำลังพอดีคำค่ะ จะสวยอร่อย สุกแล้วนะคะ จะเอาขึ้นแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ